ชีวิตก็เหมือนต้นไม้ต้นเล็กต้นหนึ่ง ที่เพิ่งงอกขึ้นมาจากดิน ในช่วงแรกมันอ่อนแอบอบบาง ไม่รู้เลยว่าโลกภายนอกจะโหดร้ายแค่ไหน แต่มันก็ยังมีความหวังและเชื่อว่าวันหนึ่ง มันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มั่นคงและแข็งแรง มันเงยหน้ารับแสงแดดทุกวัน ฟังเสียงลมทุกคืน และเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ แต่ไม่ช้าก็เร็ว พายุก็จะต้องมาถึง ไม่เคยมีใครเตรียมตัวได้ทัน ไม่เคยมีคำเตือนล่วงหน้า ไม่เคยมีใครรู้ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน หรือจะนานเท่าไหร่ ในเวลานั้น ต้นไม้เล็กอาจคิดว่า ฉันไม่ไหวหรอก ฉันยังไม่พร้อม แต่นั่นแหละคือบททดสอบสำคัญที่สุดของชีวิต พายุไม่เคยเลือกเฉพาะต้นไม้ใหญ่ พายุไม่เคยถามว่าใครยังอ่อนแอ มันแค่พัดเข้ามาและจากไป หลังพายุผ่านไป ใบไม้อาจจะหล่น กิ่งอาจจะหัก แต่มันยังยืนได้ และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ในวันที่ชีวิตเจอปัญหา อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าตัวเองอ่อนแอ บางทีคุณแค่ยังไม่รู้ว่ารากของคุณหยั่งลึกแค่ไหนจำไว้นะ อย่ากลัวที่จะล้ม เพราะความเข้มแข็งของชีวิต ไม่ใช่การที่ไม่เคยล้ม แต่คือการลุกขึ้นใหม่ได้ทุกครั้ง หลังจากที่ล้มต่างหาก
ถ้าชอบข้อคิดและกำลังใจดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้นะครับ